โอเคครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาปิจยาท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke นั่นเองนะครับวู้ฮู้นะครับช่วงนี้นะครับเนื่องจากพี่ไม่ค่อยว่างนะครับอย่างที่เห็นพี่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับพี่เลยพยายามหานะครับเกมที่พี่ออกไปข้างนอกแล้วพี่สามารถเล่นได้ก็คือเกมมือถือน่ะแล้วก็ถูกใจพี่นะครับก็จนไปเจอเกมนี้เข้านะครับ Seal Mobile นั่นเองนะครับชื่อก็คุ้นหูแล้วนะครับเกม Seal นั่นเองนะครับที่น้องๆเคยเล่นกันบนคอมนั่นแหละนะครับแต่ว่ามาลงในมือถือแล้วก็ระบบปรับเปลี่ยนด้วยนะครับปกติคือเราจะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ใช่ไหมคลิกเก็บเวลตีมอนตีไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับพิเศษคือเราสามารถหาทีมของเรานะครับสามคนนะครับนี่อย่างนี้นะครับหาตัวละครของเราโดยจะมีการแบ่ง rank ต่างๆนะครับแต่ละดาวแต่ละดาวเนี่ยยิ่งดาวสูงตัวละครมันยิ่งเก่งนะครับยิ่งเราเอามาจัดทีมเนี่ยพลังต่อสู้ยิ่งเยอะเราจะยิ่งเคลียร์ภารกิจง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เวลาเราไปสู้เนี่ยเดี๋ยวพี่เข้าไปดูนะครับให้น้องๆได้ดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ พี่มี ตั๋ว Summon Hero นะครับระดับระดับหนึ่งถึงสามนะระดับหนึ่งถึงสามมาให้น้องๆดูกันนะครับว่าหน้าตาเวลาสุ่มมันเป็นยังไงนี่นะครับมันจะเป็นยันมนตราอะไรอย่างงี้นะแล้วก็เปี้ยง ได้ตัวละครเริ่มแรกนะครับเวลหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะก็แต่ละตัวเนี่ยสามารถมาอัปเกรดได้นะครับนี่อย่างนี้ ไอตัวนี้เราไม่สนใจเราสนตัวตัวหมัดเราอย่างนี้ นะครับรูเซตนะครับ เวลาเราข้ามขีดจำกัดเราต้องหาหินธาตุพวกนี้มานะครับซึ่งพี่ยังไม่มีนะฮะแต่ว่าเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยการใช้ไอเทมพวกนี้นะครับมาอัปเกรดนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะลองอัปเกรดให้ดูหนึ่งขั้นก่อนละกันนี่ ใช้เงิน หกพัน ปิ้งเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้รู้สึกภารกิจผ่านนะครับแล้วก็มารับอ่า quest ได้รับของรางวัลเออนี่ ก็จะได้ของมานะจ๊ะยังมีภารกิจอีกมากมายให้เรามาทำนะครับเยอะมากนะครับอย่างที่น้องๆเห็นกันนะฮะเดี๋ยวมาดูตรง summon ดิ summon hero ขั้นสูงใช้สามร้อยต่อหนึ่งครั้ง สามพัน ต่อสิบครั้ง พี่มีอยู่ สี่พัน อื้อหือ มี summon อุปกรณ์ด้วยนะครับ summon หินข้ามขีดจำกัด งั้นเดี๋ยวเรามา summon กันตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่พาไปรีวิวระบบต่อสู้กันนะฮะกดที่โหมดผจญภัยนี่ฮะแปดเอออ๋อ เห็นไหมมีเป็นดันจง dungeon นะครับเราผ่าน dungeon บางที่เนี่ยจะได้ของรางวัลมานะครับผม ซึ่งก็ดูเอาเลยนะครับอย่างที่เห็นนี่คือถ้าพี่ผ่านระดับแปดพี่ก็จะได้หมวกหมวกเหมือนอะไรวะฟาโลนะ แต่ว่าตอนนี้พี่เพิ่งถึงระดับหกก็มาดูกันดีกว่านะฮะ นี่นะครับก็เข้าไปสู้กันเลย เราไม่ต้องเลือกเพื่อนเข้ามาช่วยอะไรทั้งนั้นนะด่านแรกๆมันกากครับตัวละครเราเทพอยู่แล้วนะมันสี่ดาวนะ ชกที่เดียวตายแล้วเนี่ยดูเดี๋ยวดูคือเราไม่ต้องมาคับอะไรนะมันตีเองฮะแล้วก็ตัวนี้ปรับ คูณสองนะครับแล้วก็กด skill อัตโนมัติก็ได้นะแต่พี่จะกด skill เองนะฮะ เห็นปะฟันคนละทีก็ตายแล้วแหละปัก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  นะใช้ skill หน่อยเออเรียบร้อย เออโคตรแรงโคตรแรงบอกเลย โอ้โห ปักปักเออบอสมาบอสมาบอสหน้าตาประหลักจังบิ๊กมัดรูมเห็ดยักษ์นะบอสชื่อเห็ดยักษ์ใช้ท่าไม่ตายเลยเออ เตะ ปักอือหือบอสตายอย่างง่ายดาย โอ้โหต้องรีบไปเมโรอาสแล้ววาร์ปหนีไปด้านหน้านี่ ตามที่ผมได้ยินอะไรวะอ่านไม่ทันโคตรเร็ว น่าผ่านแล้วนะฮะ สามดาวไปอะไรชิวๆ ไปเรากดด่านต่อไปเลยฮะโอ้โหใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะ คิดดูมันเล่นชิลมากนะเราก็ นั่งรถเหลืออะไรใช่ไหม แล้วก็กดไป แล้วก็นั่งคุยกับคนข้างๆไปหรืออะไรไปก็ได้นะมองทางไปเดี๋ยวมันก็ตีให้เองชิลมาก แต่ว่าถ้าใครอยากสนใจเนี่ยก็แบบมีแอนิเมชันให้ดูน่ารักน่ารักนะครับเนี่ยตัวละครมันน่ารักมากนะครับ พี่ชอบดีไซน์ของเกมซิลมากๆเลยนะครับเพราะว่าแต่ละตัวมันจะดูแบบ น่ารักแล้วก็เท่ดูดีแบบ ลงตัวค่อนข้างกลมกล่อมเลยครับพี่ค่อนข้างชอบเลยนะ เนี่ยเราไม่ต้องใช้ skill เราก็ผ่าน เราใช้ skill ก็จะเร็วหน่อยแค่นั้น เนี่ยบอสชื่ออะไรฮะ วูดอะไรวูดอาร์คเหรอวูดเอิร์ก วูดออก <laughs> อ่านไม่ออกช่างมัน นี่แน่ skill คนละที่เออหือ เรียบร้อยฮะอะไร เสร็จสิ้น quest แล้วรับรางวัลนะฮะรับรางวัล นี่นะฮะเราไม่ใช่ว่าผ่านด่านตรงนั้นเราจะได้ของนะฮะยังมี quest พวกนี้อีกนะครับที่เราผ่านด่านเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะแจกของ โอ้โห quest นี่แบบ เราแบบชิวอะนะฮะมีของให้ใช้ตลอดเวลานะ ไหนไหนไหนเดี๋ยวเราตะลุยภารกิจจนกว่าเราจะถึงด่านสิบเลยดีกว่าแป๊บเดียวแหละนะ มาด่านแปดอีกสามด่านเท่านั้นนะครับแป๊บเดียวนะฮะเราใช้หุ่นยนต์เป็นตัวแทงนะครับตัวหน้านะครับแล้วก็เอาตัวหมัดเป็นตัวรองนะฮะ จริงๆตัวพี่แม่งตีประชิดทุกตัวเลยพี่อยากได้ตัวคิวเก่งๆนะครับแบบสักสี่ดาวเนี่ยเข้าทีมตัวหนึ่งนะแต่พี่ยังเปิดไม่ได้นะถ้าเปิดพี่เอาเข้าทีมแน่นอนเนี่ยไม่ต้องห่วง เพราะว่าทุกตัวนี่สามารถเป็นตัว carry แบบบวก damage ได้อยู่แล้วนะฮะ แต่เพียงตอนนี้พี่เอาตัวหุ่นยนต์มาแทงนะ มันตัวเดิมใช่ป่ะบอสเนี่ย กดท้าไม่ใต้เออ buff บวก attack เรียบร้อย level up ว่ะ level up ว่ะ ไหนไหนไหนเดี๋ยวเราขอลอง ไอ้นี้ก่อนนะดูนะว่าเราได้หมวกอะไรมาใหม่หรือเปล่ามันไม่ drop อ๋อมันแค่ขึ้นว่าด่านนี้มีโอกาส drop หรือเปล่า เออโอ้โหฟันสองทีตาย ฟันสองทีตายโคตรโหด ตุบตับตุบตับมา เฮ้ยเออ ทีเดียวตายรอบวงเลย ค่อนข้างโหด เตะมันเออดอกเดียวบอสตาย เถื่อนไปไหน มาด่านสุดท้ายนะฮะ มาเลยมาเลย ไม่กลัวอยู่แล้วนะด่านสุดท้ายแล้วไง มันแค่ระดับหนึ่งเนี่ย ลุยมันลูกพี่ ปัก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 เรียบร้อยฮะ หวดไปที เรียบร้อย เรียบร้อย นี่นี่นี่วางขึ้นมาข้างบนฮะ ปับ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  เอา skill ไป ตีเด้ เออ skill ไป skill ไป เราไม่แคร์อยู่แล้วนะฮะ skill reload เร็วนะฮะ buff ครับ buff ครับเออเออ buff buff แล้ว buff แล้ว นี่แน่ skill เดียวตายหมดนะฮะ ขึ้นมาข้างบนนะบอสมาบอสมา โอ้ อะไรอะ ฮึบฮึบอืม พรีซิเตอร์ เป็นน่าจะเป็นพวกพูดพวก นางไม้อะไรเงี้ยนะ นางไม้แล้วไงจ๊ะนางไม้แล้วไงจ๊ะนางไม้แล้วไงจ๊ะตัวเราโหดกว่าจ้า ฟันกันคนละจึกจ่องจึกก็ตายแล้วนะครับโหดโหดมาก อย่างที่สัญญากันนะครับเราเคลียร์หมดแล้วนะฮะเราจะมาเปิดของให้น้องๆดูกัน นะจ๊ะ เปิดให้หมดเลยมีเท่าไหร่เปิดเปิดไปเลยนะฮะ เซตผู้ฝึกหัดนี่มันจะได้อะไร อ๋อของ หนึ่งดาวกากๆนะครับเราไม่ต้องใช้แล้วพวกเนี้ย นี่เวลหนึ่งถึงเวลสามจะได้ตัวอะไรมาดิ อุ้ยได้ตัวเมื่อกี้เลยที่เราสู้มาเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าอันนี้ชื่ออะไรอะควานีเหรอ เอ้ยมีอันหนึ่งมีอันหนึ่ง อ้าวได้ตัวแล้ว <laughs> ไม่ได้โมไม่เป็นไรมาดูตรงนี้ได้ ได้ นี่มานะน่าจะตัวนี้นะฮะลอยเลอร์ นี่ มัดมัดลอยเลอร์ลอยเลอร์ สองดาวเรามีสามดาวแล้วไม่เอาแล้ว นะครับจริงๆพวกนี้ไม่ใช่แทงเลยนะแทงต้องเป็นตัวนี้นะครับตัวลอยเลอร์นี่แหละนับว่าเป็นแทงนะครับ แต่ว่าพี่ไม่มีตัวที่มันเก่งๆแล้ว ตรงสายนะครับแต่ไอ้พวกนี้มันคือโอเคแหละนะแต่ว่าสายมันยังไม่ได้แต่ไม่เป็นไรนะฮะ เราใช้ใช้ไปก่อนนะครับด่านแรกๆตีๆอย่างเดียวก็ชนะนะ นี่ตัวนี้อะไรอ่ะลิลลี่วิน่ารักเนาะ มี buff ด้วยอ๋อ โอเคเดี๋ยวเรา item ใส่ให้ตัวอื่นก่อนนะฮะที่มันยังไม่มีไอทง item ใส่ ติดตั้งไป ติดตั้งไป ตั้งไป โอเคเรียบร้อยนะฮะ มาติดให้หุ่นยนต์เราสักหน่อยหุ่นยนต์ใส่หมวกหน่อยนะจ๊ะ โอ้โห รอระเบิด นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยการรับไอ รับ item ก่อนแล้วกัน โอเค เอ่อไม่ใช่คราวนี้เรามาเราไม่ได้มาอัปเกรดนะฮะเราจะมาเปิดเอ่อฮีโร่ให้น้องๆดูกันนะครับเลเวลสี่ไปเลยสี่ดาวจะได้ตัวอะไร ตัวเดิมอ่ะอุ้ยได้ซ้ำ ได้ซ้ำครับ เรามา summon ฮีโร่สักสิบตัวดีกว่านะน้องๆ ไปเลยฮะสามพัน ruby จัดไป ไม่ต้องกลัว โอ้ได้ห้าดาวมาตัวหนึ่ง โอ้นอกนั้นสามดาวเก็บเลยฮะโคตรจริง ฮึบ มาอารามิส เซลิก้าขอตัวคิวโหดๆอุ้ย โอโอลี่สามดาวพอได้อยู่นะ แอนนา ในในอะไรวะเนโยเหรอเนียวโอ ไนโอสักอย่างหนึ่งอะคีนะนะฮะสโนเรดี้เจ้าหญิงหิมะนะจ๊ะรอยัลไนท์มีแล้ว อารามิซ้ำตัวนี้เปิดอู้อุ้ยอะไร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  โอ้แคลร์ อุ้ยโคตรเท่ โคตรเท่ห้าดาวเช็ดมอน เช็ดมอนฮะ เราเปลี่ยนทีมมาเลยทีเดียวนะฮะ แคลร์จ๋าแคลร์มาอยู่แทนนี่เลยจ้ะเป็นไงล่ะโคตรโหดสัตว์รัสเซีย ใส่ item ให้แคร์ก่อน เดี๋ยวเราเอา item ของ ลูเซตออกนะจ๊ะของดีเนี่ยเอาออก เออแล้วก็เอาอย่างอื่นใส่ไป เอาชุดกากๆใส่ไปอะ เอาชุดนี้ใส่ไป แคลร์แคลร์แคร์เอาชุดเทพใส่ไปเลยแคร์นี่แน่ แคลร์อันนี้ใส่ไปก่อนละกันโอ้โห ฮาดาวะฮาดาวะ ใช้ได้นะครับโหโหดมาก อันนี้พี่สงสัยว่ามันเป็นสายฮิวหรือเปล่าขอดูขอดูสักหน่อย ฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องนี่ไงมี skill heal จริงด้วย อัปเกรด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  เอาไปเลยอัปเกรด อัปเกรด สักหน่อยอีกสักหน่อยเออบวกหนึ่ง บวกหนึ่งว่ะคะแนนบวกหนึ่งว่ะ เล่นเอาเพชรเหลือพันสี่เลยนะ <laughs> โอเคแค่นี้ก็ชิลแล้วนะ เราเปลี่ยนตัวนี้ได้ไหมเนี่ยฮีโร่ตัวแทน นี่ไงกดตัวนี้ ยืนยัน อันนี้อะไรเราติดตั้งโอเคใส่ไป โอเคนะวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะอย่าลืมไปโหลดเกมนี้เล่นกันนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะมาเจอพี่ได้นะฮะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามาเก็บเลเวล ของพวกนี้กันนะครับเราอยากรู้ว่าผสมฮีโร่เนี่ยไอภาษาฮีโร่เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเก็บเวลตัวละครของเรากัน โอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย